สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ทุกท่านอยู่ในเกม Super People นะครับผมซึ่งวันนี้เราได้มีโอกาสเรียกว่าเป็นโอกาสดีๆเลยนะครับที่ผมได้เล่นกับพี่แทนแทน X นะครับแล้วก็ก้า cigarettes นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีก 2 เทพ FPS ที่เรียกได้ว่าเก่งโหเล่นกันสนุกสนานมากเลยโอเคซึ่งก่อนอื่นลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากและตอนนี้นะครับทาง Codashop นะครับมีกิจกรรมดีๆสำหรับผู้เล่น Valorant ทุกคนเลยนะครับเติม Valorant Point โดยใช้ Codashop สะสมยอดครบ 600 บาทรับทันที Coda Cash Gift Code มูลค่า 35 บาทและ 5% Coda Cashback โดยไม่จำกัดจำนวนตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะครับบอกเลยว่าผู้เล่น Valorant ไม่ควรพลาดโปรนี้โดยเด็ดขาดเลยนะครับผมหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ โอ้โหแล้วผมได้อาชีพไททัน เกมนี้ต้องเท่าไหร่อะโลกว่าป่ะพี่
อ้าวทำไมผมมาหล่น อ้าวพี่เต้ยทำไมผมมาหล่นตรงนี้วะ
อ้าว
เชี่ย ไปนู่นเลยไปนู่นเลยเดี๋ยวไหลไป
โอเค
กลับมากลับมากลับไปหาแทนกล้องเอาตรงไหนแทนเล็งเลย
ได้ครับ
ที่เดิมที่เดิมเนี่ยตรงเลข2นั่นแหละ
ถึงเหรอพี่
อ้าวพี่โดดกันแล้วเหรอ
ผมโดดตามมาแล้วอ่ะ
โอเคเจริญพวงละมึง
เอายังไงดีเอาผมเป็น
ลงเสาสัญญาณน่ะลงเรดิโอเนี่ย
อ๋อตรงนี้ครับหายสองตัวอยู่ข้างนอกวิ่งออกขวาไปตัว นู่น
เจ็บตัวหนึ่ง
ผมจิ้มผิด ผมจิ้มลงจุดที่ตัวเองยืนชิบหาย
เอา
มองเลขผิด
วิ่งหนีวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วครับ
ในบ้านยังมีนะกล้องซ้ายมือกล้องมีตัวหนึ่ง
โอเคครับโอเค ข้างหน้าผมเลยเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ น็อกกล้อง
สวยครับสวย ผมถือโล่ข้างหน้าผมข้างหน้าผมมี
พี่เต้ยมันโดดมาหาผมไอ้เหี้ย
ข้างหน้าผม
เจ็ดแพ้แม่งช็อตกัน
โอ้ อ๋อโอเค
แม่งช็อตกัน ตกใจเลยฮะ
หมดยัง
ข้างหน้าผมมีเมื่อกี้หน้าบ้านบ้านแรกพี่ยิงตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
แต่ตัวที่มันโดดมายิงผมพี่ช็อตกันอะ
โอเคโอเคพี่นี่
โอเคโอเค
พี่ปั๊มยา
โอเค
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านพี่มีสแกนอยู่หน้าบ้าน
โอเคครับเฮ้ยเสียงโดดอ่ะ มันโดดมามันโดดมาตายตายตาย
ก็คือมันในปั๊มยานะ
First blood.
ดีนะเมื่อกี้มันโดดมันไม่โดนผมไม่ใกล้ผมถ้าใกล้นี่ผมตายแล้วลูกซองอ่ะ
ข้างหน้านี้
เห็นแล้วครับ
Survival bonus.
โอ้เป็นน็อกว่ะ
เอา มาก่อนหนึ่งลูกเคสวย ผมมาช่วยก่อนนะผมมาช่วยก่อนนะ
ฆ่าสองนะตายสาม
คนต้องเยอะหันปืนมาหากูหมดเลย
<laughs>
เสียงปืนไหมอ้าวตรงบนเหรอ
โอ้
ใครยิงอ่ะ
ข้างบนพี่โอ้ข้างบนเนี้ย
ไม่เห็นเลย
นิดเดียวเองพี่
ไอ้เหี้ยเร็วมาก
โอ้ มุมอย่างดีโอ้โห
ซ้ายตีหนึ่ง
มันลงต้นอ่ะมันลงโกดังแรก
สองตีอ่ะผมเจอสองตีผมเห็นสองตี
ผมมาติ๊กสองละ
ลงอะไรผม ลงข้างหลังลงหลัง ลงโซนไม้น่ะที่ประจำ
โอ้เหมือนมีคนลงกับผมเลย
เอาให้อยู่เอาให้อยู่
ใช่พี่ข้างหน้าผม ตาย
First blood.
ไม่ไหวก็วิ่งกลับมาข้างนอก
อ้าว พี่เขาหลุดไปแล้วเหรอ
ยังไงพี่เต้ย พับจอ
ข้างหน้าผม โอ้ ไหวพี่ บอท
มาปะกล้อง
มีตัวพี่ ตายหมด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 
เหลือข้างหน้าตัวนึง
Kill bonus.
ทางไปครับพี่
โอ้โหแม่งดักไอ้เหี้ยสองทาง วิ่งมาตรงนี้นะ
ซ้ายบนมีคน
ไม่ใช่ยิงกันอยู่กำลังคานลงล่าง พี่เต้ยได้ปูสมองให้ผมรอดอยู่พี่มีสมอง
เอ้ามีเนี่ย ตายตัวหนึ่งครับ มีอีก
หัวกล้องมันกำลังจะวิ่งมายิง
ตายตายตาย
จะมีนะมีนะ
ยาหมดละเอ้ยฮิวก่อน โอเค คิวแล้วครับ
ต้องเดินพี่เต้ยต้องเดินต้องเดิน
ได้พี่
โอเคสวย
กูได้ตัวหนึ่ง
ผมมาชุบละ
โอเคโอเคหออยู่หออยู่หอขึ้นวิ่งขึ้นหอตัวนึง อันนี้ตีใครอ่ะ
มาตีผมครับ สองตัวสองตัวสองตัวตายตาย มีข้างบนข้างบนข้างบน อู้เยอะเยอะเยอะมากข้างบนสามตัวพี่ โอ้โห
Survival bonus.
ข้างบนสามตัวลงมาละวิ่งลงมาละสองตัว
โอเคโอเค
หน้าซ้ายเลยพี่นั่นแหละ
โอ้โหตรงนี้2ตัวไปด้วยข้างบนไอ้เหี้ย
ปั๊มยากูปั๊มยา
เยอะชิบหาย
<laughs> เยอะมาก
คุย
<laughs> โคตรเยอะ
กูไอ้เหี้ยเล่นตั้งนานกูไปเจอคน ตัวเดียว นี่ไงตัวหนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ต้อยมันชุบเพื่อนนะมันชุบเพื่อนถ้าพี่ช้า อันติดจิ้มบ้านเลยล่างล่าง ซ้าย
โอ้
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ทวนผมมา
นึกว่าจะไม่ทันซะละ
ตรงไหนอะ ลัมเบอร์
ช่างไม้ในตำนาน ล้มไปตัวหนึ่งล้มไปตัวหนึ่ง
อยู่ไหนมะ
มาก
ตัวนะครับไปตัวข้างหน้า
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ข้างหน้าผม อ๋อเดี๋ยวนี้ล้มละ หมดแล้วปะ
หาย
อยู่ไหนจะน้อง
น่าจะยังอยู่อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้น่าอยู่หลังสุด
ผมยิงดาวไปตัวแล้วนะ อ่ะเรียบร้อยครับ
ยิงไปสอง
นี่มันลงตรงนี้ตัวหนึ่ง
เอาตายแล้วเหรอ
Blood.
ผม
ยอด
last shot ครับผมสุดยอด
มันออกจากเมืองแล้วเหรอ
กล้องแถวกล้องมีตัวหนึ่งนะยิงพี่มา
ใช่ใช่ใช่ผมได้ยินเสียงอยู่
ถ้าเกิดเจอจิ้มไม่ทิ้งนะพี่มีอันติ
ได้พี่
มันไม่ยิงต่อเลย แต่ปืนโง่มากเลยน่ากลัว
ใช่ใช่ นี่ไงข้างหน้าผมเลยเนี่ย บอทแหละอย่างเงี้ย ตายตายตาย
ผมดูอยู่ อ๋อเนี่ยเจอละ มือนี้ ชั้นหนึ่ง
มาไหน3เหรอ
น็อกหนึ่ง
สวยครับ
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งกลางถนนนะ
โดดเข้าบ้านไปละเสียงกระจกแตก
เพื่อนไปชุบเพื่อนจะไปชุบ
Survival bonus.
มาผมเลยมาผมเลย
บ้านไหนวะ
น่ามาร์คสามดิ
โอเคโอเค
เข้ามาบ้านไหนแล้วอะ
ทางซ้ายเพื่อนอยู่ทางซ้าย
ตายครับตายตาย ยังไม่หมดนะยังไม่หมดมันแค่ดาว
ดาว2ก้า
โอเค
Kill bonus.
น่าจะใช่บอกว่า
เฮ้ยข้างหลังมีคนวิ่งคนวิ่งคนวิ่ง ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังครับโอเค
ไอ้เพื่อนมันแน่เลย
ไหนเอ่ย
กล้องยา
เห็น
แคปซูล แคปซูลเขียว
อ๋อเห็นละ
เออมันชุบป่ะเนี่ย
ตรงนี้ครับตรงนี้
ไกลมากแค่ไหน
ไม่ไกลมากพี่
เห็นละ โอ้ตายละอย่างเงี้ย
ได้แล้วปะ
โอ้ย
โอ้
อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
เฮ้ย
อุ้ย
มันบาซูก้าใส่ผมอ่ะ อ่า
<laughs>
ก็คงแบบไอ้เหี้ยเราต้องลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่ตายฮะ confirm kill
กด
มีจริงๆพี่แทน
อย่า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 ไอ้สัตว์อย่า
มีจริงๆมีจริงๆเนี่ย
ก็รู้ว่ามีแต่มึงก็ยังไม่ขยับเลย
มีพี่แทนมันสโมก
มี
โอเคเห็นละ
นี่เข้าบ้านบ้านข้าวแดงบ้านข้าวแดง
โอเค
ข้าวบ้านแดงข้าวบ้าน
เอาโดดติดเฉยเลยมีอีกตัวครับข้างนอก
เอาอีก
ฮ่า
นี่ตัวหนึ่ง ได้ไหมโอเค มาเต็มที่เลยไม่ได้ยิงอะไรเลย
ไอ้นี่เหลี่ยมของกู
เอ้ยยังมีตัวหนึ่งยังมีแค่ยังดาวตัวหนึ่งนะครับยังไม่ตายนะ
<laughs>
ตัวเดียวนะเอ้ยมีอีก
โอเคครับ
ทำไมพี่ยิงคนญี่ปุ่นแล้วกลายเป็นคนไทย
ตรงนี้พี่ ตาย
ไม่รู้มันบั๊กอะ
<laughs> เปลี่ยนประเทศกันทันหัน เอาติดอะไรเดี๋ยวโอ้ตายแล้ว ยิงอยู่
หลังคาอยู่พี่แดน
เนี่ยหลังคายิงจะตายหา
ผมเข้ามาใกล้ละ
ผมยิงบนหลังคาอยู่ มันหัวแตกอ่ะ
มัน teleport มัน teleport อยู่บนหลังคาบนหลังคาโกดัง
ในบ้าน ใช่ไหมหรือหลังคาโกดัง
บนหลังคาฟ้าก็มีนะ
โอ้โหหลังคาโกดังสองครับ
อ้าวพี่
ไอ้ก้าหลังยิงหลังยิงหลังยิงข้างหลังมีหลังอีกที่หนึ่ง
โอ้
พี่เต้ผม sorry
กูยิงหลังคาโกดังให้มึงอยู่เห็นมึงวิ่งมา
<laughs> งง แต่ผมยาเยอะไง
มีตัวโดนระเบิดอยู่อะเมื่อกี้
นอกวงตายหมด
เฮ้ยมาเดินมาวิ่งมา
หลังคาตัวเดียวข้างในยิงหมดแล้วเหลือหลังคาตัวเดียวกูตาย
ปั๊มยาทันเหรอไม่ทันว่ะ
ไม่น่าทัน
สวัสดีครับ
โอ้
ขวา
timing ดีจัด
เทเลพอร์เตอร์
หลังคาโคตรน่ารำคาญเลย
แอนดีนะเว้ย DMR นะ
เออดีดีดี
ที่สองตัวสุดท้ายเหรอ มาตี้เดียวกันนี่ครับใช่ไหมเราที่สอง โอ้
โอ้ my god
ประมาณ 3 ตี้
ชิวชิว
3-4 ตี้ได้
ชิว อยากได้เยอะกว่านี้นะ
เอ้ย
ให้จบไปเนี่ย
พี่แทนบอกนะ
ไม่อยาก
ไปหาพี่แทนเลยครับไม่ใช่ผม
ใช่ตรงนี้2ตี3ตัว4ตัวโอ้ตายตาย
กูอยากให้มันจบไปไงไม่ได้ต้องมาเดินเยอะ แล้วกูโดดข้ามกำแพงมาแล้วออกไม่ได้เฮีย
เหมือนซ้ายมีเลย
เย็ดแม่แล้วกูโดดข้ามกำแพงมาติดไง
อยู่ศพกูสองตัวแล้ว
เจอ ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
สวยครับ สวยครับนั่นแหละเคลียร์ชุบหน่อย
ตายตาย ในเมือง ขวาขวา
ไม่เคลียร์ว่ะหน้าเมือง
โอ้ ต้นไม้ ผมวิ่งมาไม่ทันเลย
ยิงแรงจัง
<laughs>
แรงแรง
โอ้ตรงนั้นเยอะเลย โอ้
ไม่ใช่โดนล้อมจริงแต่มันเจ็บหมดแล้วอะมีตัวไซด์ตัวหนึ่งพี่
เดี๋ยวไป
มีตัว
ได้เนาะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็อย่างนี้แหละ
ฝั่งซ้ายฝั่ง ใช่ฝั่งที่พี่เต้ยวิ่งไปอะ
จะล้มตอนนี้ ล้มยังครับ
ไม่ลง มันมีสองตัว
ล้มล้มล้ม
มีตัวมีตัวมีตัว
ไม่ใช่ตัวเดียว
อีกตัว หลังที่ยิงตายไปอะมันจะ
เหรอ
ใช่มีอีกตัว
ความคิดถึง เดินทาง
เราจะโอ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งละ
นี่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  เหลือตัวหนึ่ง
แต่มันก็ตายนะ
ตายแล้วเหรอ
ใช่ใช่มัน
เมื่อกี้มันขึ้นออเคลียร์ผมได้ยินว่าออเคลียร์แล้วปะ
มันนี่
ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะผมไม่น่าใช่ละ
โอ้ของสีนี่
ตายเดี๋ยวนี้
นี่ไงตายรออะไร
ตายเลย <laughs> เลือดไม่เต็ม
ไอ้เหี้ย
ผมกำลังไป
สวย
ล้มตัวหนึ่ง
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ผมหิวก่อนครับ
ทางนี้โอเค
ที่มันเกาะม่วงไว้พี่เอ้าแล้วมันตาย
<laughs>
ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
แหลกเหรอ
ติดพิษหรือเปล่า
ติดพิษเฮ้ย ติดพิษด้วย
ติดพิษด้วยเหรอ
ไม่ตัวกล้ามี skill เลือดออกป่ะ
เออว่ะติดพิษ เดี๋ยวก็มาพี่บนเขาอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้วเหรอครับ
ไอ้เหี้ยที่นี่ชอบมีคนลงบนเขา
มาตลอดเวลา
ไอ้แบบที่กูโดนเมื่อกี้เลย ขยันอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้
ไปข้างหลังตึกนี้ตึกหลังตึกหลังนี้ครับตึกหลังนี้ตัวหนึ่ง โดนมาละเจ็บอยู่
มันถอยไปแล้วอะ
เข้าไปในตึกแล้วครับมันดักอยู่ในตึก
ไปได้ไหม
หน้าพี่
ข้างหลังมาแล้วตัวที่ตัวเดิมเลยมาเปิดประตูหลังมา น่าจะเกือบตายอยู่
อยู่ขอบหมอกอะฝั่งนู้นอะ
จะล้มเอามันสไลด์ไปละ assist แล้วครับตัวหนึ่ง จะดาวแล้วตอนนั้น
รีบเคลียร์รีบ เออสวยช่วยเลย
ตายตาย
เติมยาพี่เต้ยศพผมมียาอยู่
โอ้ย
กูน็อกกันดิ
อยู่ก่อน
จุบก้าอ๋อโอเคในห้องน้ำมันมีอีกศพหนึ่งเห็นปะหน้าต่างอ่ะมึงเข้าไปเก็บของได้ถ้าจะไม่มียานะ
ผมอ้อมมาอยู่
จบแล้วครับ
ผมไม่รู้ว่ามันอ้อมผมไหมอะ
น่าจะทันอยู่
เกาะแดงด้วย ตรงนี้นะ
ตายไหม
ไม่ผมไม่สามารถพี่ไปเลยพี่ไปเลยผมวิ่งไปได้
มีสไนข้างบนยิงมาปะ โอ้
เจอปะเจอปะ ขวาตัวนึงขวาตัวนึง เจ็บแล้วตัวขวาเจ็บแล้ว
ล้มล้มล้มมีตัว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 ตัวมีตัวตัวจะตายจะตายตัวจะตาย
Kill bonus.
จะตายจริงจะตายจริงจะตายจริงสวย
ฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
สวยครับ โดนทุกอย่าง
<laughs>
โดนอยู่คนเดียว โอ้โอ้ หมดไปแล้วผมยังไม่เวล10เลย ตายเยอะจัด หมดไหมครับ ตายปะ โอเค
ยิงโดนเพื่อนยิงโดนใครไม่รู้
เหลือ
โดนผมแน่
ใช่แทน
คนหนึ่งอ่ะ
โดนผมปะ ยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะ ตัวหนึ่งดาวยังไม่ตายครับ โอ้มีคนอีกแล้วอือหือบ้านนี้ <laughs> แม่งเอ้ย
<laughs>
โดนทุกอย่าง ให้เธอแล้ว โอ้ย น่าจะต้องชุบอีกหรือเปล่าโอ้โห20 15
กล้องตายไปเลยตายไปเลย
เอื้อ โหผมตาย4รอบเลยว่ะรอบนี้ ประวัติการ
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยรถบัสพี่เต้ยผมขับไม่ได้
<laughs>
โอ้เหี้ยเกมห่วย
โอ้
ประมาณ3ตัวนะ
โอเคครับ
ไอ้บนตัวนึงไปไหน
กูต้องขึ้นอีกทาง
แต่ว่าที่ไม่มีรถที่ยังโง่ใช่ไหม
หลังต้นนี้ โดนอยู่โดนอยู่ ข้างบนนี้มี
แต่ หนีไป มันโดดขึ้นมาตัวนึง
โอ้โห โอ้โหโดดไปนู่นละ
มันโดดมาหลังกูอ่ะ
ข้ามหัวไปเลย
กูฆ่าไปตัวนึง
มันอยู่ไหนอะ
ถึงศพกูอ่ะ
ตรงศพผมครับ
ปืนยิงสู้ไม่ได้อะ
แม่งจะโดดข้ามหัวมายิงแล้วพี่
ไม่เอาแล้ว driver เฮียบักโอ้โห ได้อีกห้านัดหลังปั๊มยามหลัง
หลังวิ่งขึ้นไป
ผมอ้อมขวามาผมอ้อมขวามาผมอ้อมขวาละ
ปั๊มยามน่าชุบน่าชุบกัน ชุบกันนะชุบกันนะหลังปั๊มยามยิงนะ
ต้องมีปาระเบิด
ยิงละยิงละยิงละ ตายสองหมดปะมาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ่า
อุ้ย
พี่ปา
อื้อเลย
เอ้า ผมได้ฆ่าด้วยเหรอคนหนึ่งอ่ะ
Assist หรือเปล่า
Assist แล้วมั้งครับผมว่า
เนี่ยหนึ่งคิว
ใช่เหรอยิงใครวะน่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ยิงเผื่อ
เอาเหี้ยอะไรเนี่ย
เอา
เอ้า มันมีอย่างนั้นอะ
อยู่ไหนอะ
นี่อยู่ข้างใน
ในโกดังในโกดัง
โอเคโอเค
ผ่านแล้วครับแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
แต่นับในคิวมันคือ3นี่หว่า
เป็นโดนมาผมละยืนอยู่เฉยๆโดนยิงเฉยเลย คนอื่นยืนกันเต็มไม่โดนยิง
ยอด
แบบรอบที่แล้วเลยโอ้โห วิ่งให้โดนยิงอยู่คนเดียว ร้องไห้ บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้มี ดาวดาวดาวตัวหนึ่ง
สวยมาก
มันชุบไปแล้วเห็นชื่อไหมน่ะ
น่าอยู่ข้างในเฮ้ยชุบไปจัง อยู่ในใช่ไหมพี่เห็นละตัวหนึ่ง ตายใช่ไหมโอเค
ตายแล้วนะ
แล้วก็ไกลตรงนู้นยิงไกลๆตรงนู้นระเบิดลงหัว
ใช่ไกลๆยิงผม
เนี่ยไกลตรงนี้มีระเบิดลงหัว ยิงกันเองด้วยนะ
ไงหน้าบ้าน
เห็นละละ โดนสองนัดอ่ะ สวยครับ
กลางบ้านกลางบ้าน
เออตายตะบ้อ
assist ด้วย น็อกน็อกน็อกตัวหนึ่งปะ
เลยตัวนึง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง หมดไหม
ไม่
โอ้โหปืนนี่
โอ้โห
เนี่ยไม่ผิดหวัง
ได้ยินเสียงก็รู้แม็กเดียวรูดไปสี่
<laughs> โอ้โหศพอย่างเยอะตรงนี้ ในบ้านมีปะ ในบ้านเอ้ย จะตายจะตายจะตาย
โอ้โหโดน โลกมืด
อุ้ย
โอ้โหมืดเหมือนกัน
กูโดนอะไรวะน่ะ
ผมโดนโลกมืด
เกิดขึ้นเร็วมากไอ้เหี้ยกูตายเลย
เดี๋ยวนี่อะไร มันไม่กดยา เฮีย
โอ้โห
แล้วลานแล้วอ่ะมันไม่บอก ยึดเกม โหทำไมวงมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โหวง <laughs> วงน้ำเกินครึ่งแมป
พี่แทนเอาตรงไหน
แทนอยู่เปล่า ผมว่าไม่อยู่
โอ้โหเลือกที่เล่นยากซะด้วยเอาดิ
เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะ
<laughs> ลงสองใช่ไหมครับ
เราควรจะไปหายิงคนที่ไหน
แต่มัน เดี๋ยว
เฮ้ยวงอยู่ที่เราด้วยนะ
กลางเลย สัตว์กูจะไปไหนดีวะเนี่ย
<laughs>
ไปเดี๋ยวต้องกลับมาเผื่อเราอาจจะโดนดักสะพานเนี่ยกลางข้างใน
มันเจอแล้วข้างบนก็มี
ไม่รู้ว่าเพื่อน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ขวา
มีตัวมีตัวมีตัว
หมดปะ
มันกำลังไปไอ้นี่กันอยู่
ที่ผมได้นะ มันน่าจะชุบกันอะ
ใช่ใช่ผมปาอะไรไปไม่รู้ ปาแฟด โอเค
กูโดนยิงจากข้างหลังมีตัวหนึ่ง
ใช่ ตรงนั้นแหละยิงพวกผมอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้สองตัวนี้ฆ่าแล้วแต่ว่าตัว
อ๋อ
หนึ่งอยู่ไหนวะ มันอยู่บนเสาข้างบนนี่ป่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยววงบีบอกด้วย
Survival bonus.
ไอ้เหี้ยเขาบอกว่าเจอคนเราเห็นระยะแล้วแบบเฮ้ยมีคนโดดลงมีคนโดดลงมันโดดลงมันโดดลงแล้วโดดลงแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ไหนพี่
โดดลงตรงนี้โดดลงนี้ ไอ้ที่เรายิงเพื่อนมันตายอ่ะ
อ๋อเห็นละ สวยพี่
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
มันไปชุบเพื่อนอยู่มั้งพี่มันไปชุบเพื่อนอยู่
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย
ขึ้นมาได้ไหม
ไปเลยครับเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย
<laughs> ผมต้องลงผมต้องลงแป๊บนึง หนีก่อนหนีก่อน
เจอกัน
มาอยู่ตรงดาวเทียม
อยู่ไหนวะ
ข้างหน้าตรงนี้นะครับ
อ๋อเราเทียมน้ำมาเหรอ
ได้ดาวเทียมตรงนี้เลย
ใช่
โอ้โห
โอ้โห
อะไรปืนอะไรเนี่ย
<laughs> อยู่ที่
อูซี่ ลูดกูตายหาได้เหี้ย
ระยะใกล้เลยเหรอพี่
อยู่ mark ให้ผมด้วยนะ
ใช่น้องอยู่ต่อ
เฮ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดอยู่โดนระเบิดอยู่ข้างหน้าผมเลย
ขอ mark หน่อย
Survival.
ตาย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  โอ้ครึ่งหลอดน่าจะครึ่งหลอด
โดนอูซี่ระยะนี้
มี tactical nuke มาแล้ว บึ้มไหม
ผม
ไม่โดน
โดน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 
รอด ไม่โดน
โดน28
ผมยิงไป
ไอ้เหี้ยโดน 28
32 4 22เฮ้ยมันก็เกือบ100แล้วนะผมยิงไป
ระวังนะมึงอูซี่มันโหดมาก
เกือบ100นะถ้าเมื่อกี้มันยังไม่ฮิวอ่ะ
เฮ้ยแต่ปืนมึงโหดกว่า
โอ้ โหก็จริงเหรอ
ใช่จริง
โอ้
โอ้โหดูมันยิงดิ ว่าทันได้สวนเลยพี่ ก็สวนลั่นผมดิ
ไอ้เหี้ย
หายเฮียอีลูซี่7
โอ้โห
ดาว โอเคเวกเตอร์กระสุนมัน17 นัด หนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งมันกำลังชุบกันอยู่
เออ
กำลังชุบกันอยู่วิ่งเข้าไปตรงกลางได้เลย ใช่ใช่ทางขวานั่นไงนั่นไงนั่นไง สวยครับ
สวยครับ
เจอคนนึงอ่ะแต่ผมไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
ดูให้ดูให้ดูได้ดูให้ดูให้ดูให้
โอเคครับ
ถ้ามันวิ่งจากโกดังฝั่งนู้นมายิงให้ได้
เฮ้ยใช่ป่าวะ
โอ้โห
โอ้โหนี่ปืน AK
มาละ ตายตัวหนึ่ง ตายอีกล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่ง
เฮ้ยหน้าโกดังหน้าโกดังสองตัวเลย เจ็บตัวหนึ่งเจ็บตัว
Survival bonus.
ขึ้นบนไปตัว โอ้โอ้โห ออกสโคปอีก
โอ้ยไอ้สัตว์
sorry
กูไม่มีเสียงตีเลยเมื่อกี้นี้แม่งยืนหันมาตกใจเลย
<laughs>
<laughs>
อ้อเข้าหัวหัวแตก
โอ้โห ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
ครับ
กูโดน headshot
คุณภาพหรือเปล่า
ใช่คนน่าจะคนละตี
สัปดาห์ให้
กล้อง heartbeat sensor
กระเนต อ่ะกดเลยพี่สามเหรอ อ๋อเห็นละข้างหน้า
เออ
โอเค ไม่เคยกดเลยครับ
บอยกล้าดิมันตัวล่าง
ล่างโอเค
เออขอเพื่อนดิ
มีข้างหลังหลังผม
ไงวะ
หลังผมยิงมา
First blood.
ไหนแล้ววะ
เต็มไปหมดอะบอกเลย
นี่หน้าผมเลยข้างหน้าผมมีนี่ตรงนี้เลย จะล้ม สุดหมดพอดีล้มครับล้มข้างนอกมีคนยิงไปนะตรงนี้ ฝั่งนี้ยิงคนยิงมา
นี่ยาหมด
หมดเหมือนกัน ตาย
ไอคนที่ยิงกูเนี่ยโดนยิงตายแล้ว ไม่รู้ไปยิงตรงไหน
เห็นแล้วข้างนอก
มียาไหมแบบนั้น
ข้างหลัง
อยู่ข้างนอกนี้ครับเดี๋ยวผมไปเก็บศพให้ เก็บตรงนี้มียาตรงนี้มียา เก็บแล้วผมเก็บแล้ว โยนแล้วครับ
ขอบคุณครับ ผมมีควันที่จะสามารถไปหาพี่แทนได้
โอ้ ผมยีนก่อน
กลับไปที่เดิมแป๊บ
ชุบคนหนึ่งก็ได้ให้กล้ายิง
โอเคไม่มี
วิ่งออกไกลกล้าออกไกล
มันไปแล้วอะ
ข้างหลังทางตึกใหญ่แอร์พอร์ตมีคนนะครับ
นั่นเลยแต่ผมอะไม่สนใจเพราะมันยิงพี่แทน
ดูไว้
พี่แทนหนอ
เออไอ้ที่นี่ไม่ตายอีกเหรอ
เออ
Galaxy Life เนี่ยยังไม่ตายอีกเหรอ
<laughs>
มันล้มไปหลายทีแล้วนะ
ตายยากตายยาก
เจ็บ
มันมียาหรอ
ว้ายกล้าสุดหมด
อ๋อ
เอาไป
ล้มหนึ่งแล้วครับ
ขวาตัวนึงขวาตัวนึง จีก ขวาจีก
โอ้ยเฮียไม่ใช่แล้วไอสัตว์
<laughs>
กระสุนหมดด้วย
ไม่ใช่ตัวเดียวกล้ามีอีก
ผมตายแล้ว ตัวนัดเดียวตาย
3ตัว
โอ้โหตัวที่สามวันเรามาพี่
เจ็บเลยมันเจ็บ
โอ้ ตายตายตาย
สวยพี่แอม
อะไร
มีข้างหน้าผมมีอีกข้างหน้าผมมีอีกตัวหนึ่ง
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
อุ๊ดจะตายละนัดเดียว
เดี๋ยวจัด นี่เจ็บแล้วเหลือ10เหลือ10สวย
สวยครับ ตรงนี้มีตรงนี้มี
โอ้โหผิดปืนไอ้เหี้ย
<laughs>
เอา SMG ยิง กูจะบ้า ถอนปืนมาเป็น SMG เฉย
Survival bonus.
โหแล้วยิงไปแรงด้วย
เจอกันพี่
เจอกันเจอกัน
เจอกันครับ